ในยุคที่ไข่ไก่แพงแพงตอนนี้คนแห่ไปซื้อไข่ไก่มากักตุนกันเพียบเลย บางคนอาจจะตุนไปแล้วก็ลืมไปว่า <laughs> ซื้อมากี่วันแล้ว มีวิธีการง่ายๆค่ะ ที่จะดูว่าไข่ไก่ที่เราซื้อยังสดอยู่ไหมยังใช้ได้อยู่ไหม ถ้าเกิดว่าใครที่เอาไข่ไก่ไปแช่ในตู้เย็น ให้เอาด้านแหลม ลงข้างล่าง ด้านป้านขึ้นข้างบนนะคะ ท่องไว้ แหลมลงป้าน แหลมลงบนป้าน แหลมลงบนป้าน ท่องไว้นะ อีกวิธีหนึ่ง ที่จะใช้ได้ก็คือถ้าไม่ได้เอาไข่แช่ในตู้เย็น เอาไว้ข้างนอกตามปกติ ก็ลองไปเอาอ่างน้ำสักอ่างหนึ่งใส่น้ำลงไป แล้วก็เอาไข่ค่อยๆวางลงไป ถ้าเกิดว่ามันจม นั่นหมายถึงไข่ไก่คุณสดค่ะ จมกับสด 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 ท่องเข้าไป ถ้าเกิดว่าไข่มันลอย ก็แปลว่ามันไม่สดแล้ว มันจะใช้ไม่ได้แล้ว วิธีง่ายๆ ทดสอบในยามที่ หลายๆ คนอาจจะไปซื้อไข่ไก่มาตุนแล้วก็ลืมไปว่าซื้อมากี่วันแล้ว ไข่ไก่ที่ใช้ใช้ได้ไหม แต่จริงๆ แล้วว่าอย่าตุนเลย ไข่ไก่อายุจริงๆอ่ะ20 กว่าวันเอง ยิ่งทิ้งไว้นานๆก็ยิ่งไม่อร่อย
ผลิต
ค่อยๆซื้อ
ผลิตได้ 40 ล้านฟองต่อวัน
นะจ๊ะ
ปีหนึ่ง
เอายัง?